สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา ให้ดูพับ พับนะคะ จากที่เราทำเปื้อนอะพับสี่เหลี่ยมนะ เราจะทำให้มันออกมาเป็นสีขาวนะคะ แบบหนึ่งนะ อันนี้ตอนกลางคืนนะ เรามาดูอุปกรณ์อย่างแรกเลยดีกว่าค่ะ แป้ง พับที่เปื้อนๆนี่นะ มันมีรอยขาดอยู่ อะไรนะที่เขาเรียกกันว่ารอยขาดอะ รอยขาด รอยขาดเล็กๆน้อยๆอะ เขาเรียกว่าอะไร เราจำไม่ได้นะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะ มันเปื้อนอยู่ กล้องมันเปิดไฟนะน่ะ มันก็เลย มองไม่ มองไม่เห็น นี่นะ มันเป็นออกสีเนื้อๆนะ แต่ก็มันออกไฟฉาย นะ ฟังเสียง มีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษ โอเค มาลงแป้งกัน เปิดฝาแป้ง น้องเราลอง เทลงไป ไม่ต้องตรงพับนะคะ เทลงไปตรงที่พับ ตรงที่เราไม่ได้วางพับแล้วเราก็เอาเอานิ้วนะคะ เขี่ยแป้งมาให้ติดมือ ก็ทาค่ะ น้องเราร้องนะคะ ไม่ยอมอาบน้ำห่วงแต่เล่นนะคะ ทาทาทาไปให้ทั่วๆ ก็จะออกมีคราบๆนะ หรือว่าใครที่มักง่ายนะคะ เอาพับเนี่ย ทำให้นุกพิบพิบพิบลงไปเลยนะ ทำให้มันสีออกเนียนๆนะคะ จะได้ทำสกุชี่สวยๆได้นะ กลับด้านก่อน เราก็ทำไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะ ใครค่ะ ก็เสร็จแล้วนี่ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่นั่นนี่ค่ะ ไม่มีเสียงแล้วอะ น่ารักมากนะ ภาพอันนี้สี่เหลี่ยม ชอบที่สุดเลยอะ ชอบบีบนะ ชอบบีบมาตั้งแต่เช้าละ เราเป็นคนที่ติดสกุชชี่กับของเล่นญี่ปุ่นมาก เลยนะคะ เห็นไหมมันออกสีขาวๆแต่มันมีรอยเปื้อนอยู่ เราจะทำให้มันมีไส้ไหลนะคะ สกุชชี่ไส้ไหล เดี๋ยวเรามารีวิวพักหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าว่างๆเรามาสอนทำสกุชชี่ดีกว่า โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ